สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับทุกๆวันแบบนี้ กับรายการดีๆที่มีสาระประโยชน์สำหรับผู้ที่ใช้แรงงานผู้ประกันตนทุกท่านทุกคน กฎกระทรวงประกันสังคมมีผลบังคับใช้แล้วเมื่อวันที่ 29 เมษายน ปีที่แล้วปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา นั่นก็หมายความว่ามีผลแล้ว ซึ่งกฎกระทรวงฉบับนี้ นะครับการันตี ให้กับทายาทผู้ประกันตน รับเงิน 60 เท่า สำหรับรายละเอียดเรื่องนี้ แอดมินได้เคยนำเสนอคลิปไปแล้ว นะครับให้กับท่านผู้ชมท่านฟัง มีท่านผู้ชมท่านฟังนะครับให้ความสนใจมากโดยเข้ามาดูคลิปที่ผ่านมาที่แอดมินได้นำเสนอ 200,000 กว่าครั้ง 200,000 กว่าคน แล้วก็มีคอมเมนต์ต่างๆนานา เข้ามาคอมเมนต์ว่าแอดมินใช้ภาษากฎหมายมากเกินไป แอดมินพูดและหรือมากเกินไป อยากจะให้ ทำคลิปใหม่เพื่ออธิบายแบบเข้าใจง่ายแบบภาษาชาวบ้านมากที่สุด แอดมินก็เลยจะต้องทำคลิปนี้ มาพูดคุยแบบภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่าย ต้องขออธิบายแบบนี้ก่อน มีบางคนบางท่านที่คอมเมนต์เข้ามาว่า ยังไม่เป็นความจริงออกมาพูดทำไม จริงๆกฎกระทรวงฉบับนี้ มีผลบังคับใช้แล้วต้องย้ำนะครับมีผลบังคับใช้แล้วเมื่อวันที่ 29 เมษายนปีที่แล้วปี 2565 ที่ผ่านมานั่นเอง ซึ่งรายละเอียดในกฎกระทรวง อธิบายเป็นภาษาชาวบ้าน เดิม นะครับผู้ประกันตนที่ได้รับเงิน บำนาญชราภาพ ที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพ หากเสียชีวิต ลง ภายใน ไม่เกิน 60 เดือน ต้องย้ำนะครับ ผู้ประกันตนที่รับเงินชราภาพมาแล้ว หากเสียชีวิตลง อยู่ในช่วงระหว่าง 60 เดือนไม่เกิน 60 เดือนภายใน 60 เดือน ทายาทของผู้ประกันตน จะได้รับ เงินบำเหน็จที่สำนักงานประกันสังคมการันตีให้ จำนวน 60 เท่าของเงินบำนาญชราภาพ ที่ได้รับเดือนสุดท้าย อันนี้เป็นกฎกระทรวงใหม่ ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้ว นะครับ และก็ต่างจากกฎกระทรวงฉบับเดิม ที่ใช้มาค่อนข้างนานที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุง ต่างกันอย่างไร กฎกระทรวงเดิม ในกรณีที่ผู้ประกันตนเสียชีวิต ลงภายใน 60 เดือน เดิมกฎกระทรวงเดิม ทายาทผู้ประกันตนจะได้รับเงิน เพียงแค่ 10 เท่าของเงินบำนาญรายเดือนสุดท้าย ที่ผู้ประกันตน นะครับ ที่เสียชีวิต ลงเท่านั้นเอง ยกตัวอย่างเช่น กฎกระทรวงเดิมนะ ในกรณีที่ผู้ประกันตน รับเงินบำนาญมาแล้ว นะครับเดือนละ 3,000 บาทต่อเดือน และเสียชีวิตลง ภายใน เดือนที่ 6 นะครับ ทายาทของผู้ประกันตน จะได้รับเงินเพียงแค่ 10 เท่า 10 เท่าก็คือ 30,000 บาท ซึ่งตามหลักความเป็นจริง ตามเหตุและผล ผู้ประกันตนที่เสียชีวิตลง เขาอาจจะมีเงิน บำเหน็จเงินก้อน ที่เขายังไม่ได้รับ แต่เขาเสียชีวิตลงก่อน ซึ่งบำเหน็จเงินเป็นก้อน เขาอาจจะมี 120,000 บาท แต่ปรากฏว่า เขาเสียชีวิตลงเดือนที่ 6 ที่เขาได้รับเงินบำนาญชราภาพ มาแล้ว แล้วเสียชีวิตลงเดือนที่ 6 ซึ่งรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว 5 เดือนก็เท่ากับ 15,000 บาท นะครับ เสียชีวิตลงเดือนที่ 6 นะครับทายาทจะได้รับเงิน 30,000 บาท 30,000 บาท นั่นก็หมายความว่า ทายาทได้รับ 10 เท่าของเงินบำนาญเดือนสุดท้าย 30,000 บาทบวก เงิน 15,000 บาท ที่ได้รับมาแล้ว 5 เดือน รวมเป็นเงินที่เขาได้รับทั้งหมด นะครับเท่ากับ 45,000 บาท ทั้งที่ เขามีเงินอยู่ในระบบประกันสังคม 120,000 บาท มันก็เลยเป็นเหตุและผลที่สำนักงานประกันสังคมจะต้องมีการทบทวน กฎหมายนี้กฎกระทรวงนี้ จึงมีการทบทวนแล้วก็ได้ออกกฎกระทรวงฉบับล่าสุด ซึ่งผ่านนะครับ ซึ่งผ่านมติที่ประชุมครม.และมีผลบังคับใช้เมื่อ 29 เมษายน ปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา กฎกระทรวงใหม่นี้ ในกรณีที่ทายาท นะครับหรือในกรณีที่ผู้ประกันตนเสียชีวิตลง ภายใน 60 งวด ทายาทจะได้รับเงิน ที่เหลือ ไม่เกิน 60 งวดทั้งหมด นะครับ ยกตัวอย่างเช่นกัน ในกรณีที่ผู้ประกันตน นะครับ เสียชีวิตลงภายใน งวดที่ 10 ที่รับเงินบำนาญชราภาพ ซึ่งเงินบำนาญชราภาพเท่ากับ 3,000 บาท กฎกระทรวงใหม่หากผู้ประกันตนเสียชีวิตลง เดือนที่ 10 แปลว่าเดือนที่ 11 ไปจนถึงเดือนที่ 60 หรือเท่ากับ 50 งวด ทายาทจะได้รับเงินทั้งหมด ก็เอา 3,000 บาทคูณ 50 งวด ทายาทจะได้รับเงินทั้งหมด ก็เท่ากับ 150,000 บาท เป็นต้น ก็ถือว่ากฎกระทรวงฉบับนี้ นะครับเป็นเหตุเป็นผล นะครับ ซึ่งก็ถือว่าประกันสังคมการันตี เงินจำนวน 60 เท่า ให้กับทายาทที่ผู้ประกันตนเสียชีวิตลง นะครับ ซึ่ง ก็มีประเด็นหลายคนหลายท่านถามเข้ามา แล้วในกรณีที่ รับเงิน บำนาญชราภาพมาแล้วเกิน 60 งวดขึ้นไป ทายาทจะได้รับเงิน เป็นก้อนหรือไม่อย่างไร ในกรณีที่ผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วเกิน 60 เดือน เกิน 60 งวด ในกรณีที่เสียชีวิตเลย 60 งวดไป ทายาทจะไม่ได้รับเงิน 60 งวด นะครับ ซึ่งนะครับถือว่าผู้ประกันตน ได้รับเงินมาแล้ว 60 งวด เสียชีวิตหลัง 60 งวดทายาทจะไม่ได้รับอะไรเลย มีประเด็นคำถาม ในกรณีที่ สมมติว่ากฎหมาย มีผลบังคับใช้วันที่ 29 เมษายน ปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา สมมุติว่า ผู้ประกันตนรับเงินมาแล้ว ผู้ประกันตนรับเงินมาแล้ว นะครับ เดือนมีนาคม รับเงิน มาแล้วเท่ากับ 58 งวด เดือนเมษายนมีผลประกาศบังคับกฎหมาย ผู้ประกันตนรับเงินงวดที่ 59 นะครับผู้ประกันตนรับเงินงวดที่ 59 แต่ปรากฏว่าเสียชีวิตลง หลังประกาศ กฎกระทรวงนี้ เพียงแค่ 10 วัน นั่นก็หมายความว่า ผู้ประกันตนท่านนี้จะ เหลืองวด นะครับเงินบำนาญชราภาพเพียง1งวด 1 งวดนี้ประกันสังคมก็จะจ่าย เงินเป็นเงินบำเหน็จให้กับทายาท10 เท่า ในกรณีที่ นะครับผู้ประกันตนเหลือเงิน1งวด ประกันสังคมจะจ่ายให้10 เท่า นะฮะ ซึ่งในกฎกระทรวงนี้ได้เขียนรายละเอียด ขออธิบายเป็นภาษาชาวบ้าน ในกรณีที่ผู้ประกันตนรับเงินมาแล้วงวดที่ 51 ขึ้นไปไม่ถึง 60 งวด นะครับเสียชีวิตลงประกันสังคมจะ จ่ายเงินเป็นเงินบำเหน็จให้10 เท่า ให้กับทายาท อันนี้แปลภาษากฎหมายมาเป็นภาษาชาวบ้านให้ท่านผู้ชมท่านฟังเข้าใจ นะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ ให้กับท่านผู้ชมท่านฟังนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ กด Subscribe ช่อง YouTube HR Channel ช่องคุยสาระนะครับแล้วก็คนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ